ขอกราบเรียนเชิญท่านดร.วิเชียร ชุบไธสง นายกสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานในพิธี ได้โปรดรับฟังการกล่าวรายงาน และกล่าวเปิดงานการแข่งขันกีฬา Lawyer'Cup ครั้งที่ 25 มหกรรมกีฬาสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ณโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
เรียนอัยการจังหวัดลพบุรีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนจังหวัดลพบุรีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงจังหวัดลพบุรีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลพบุรีเรียนดร.วิเชียร ชุบไธสงนายกสภาทนายความตามที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับพระกรุณาธิคุณ จาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามมงกุฎราชกุมารพระราชทานถ้วยรางวัลในการแข่งขันฟุตบอลประเพณี Lawyer'Cup ครั้งที่ 25 เพื่อเป็นเกียรติแก่นักฟุตบอลและวิชาชีพทนายความ โดยจัดกันประจำเป็นทุกปีในการจัดการแข่งขันครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสามัคคีความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาของทนายความและนักกีฬา อีกครั้งในครั้งนี้เป็นการจัดงานซึ่งสภาทนายความเราได้มีบาสเกตบอล เทนนิส เปตองแบดมินตันกอล์ฟเข้าร่วมแข่งขันถือว่าเป็นวันกีฬาของทนายความครับวันนี้นักกีฬาได้มาอยู่ณที่นี้แล้วเรียนเชิญดร.วิเชียร ชุบไธสงนายกสภาทนายความกล่าวเปิดต่อไปครับเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลพบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงลพบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรี อัยการจังหวัดลพบุรี อัยการจังหวัด ศาลแขวงลพบุรี ผู้แทนอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดลพบุรี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรลพบุรีผู้บัญชาการ เรือนจำกลางจังหวัดลพบุรี ผู้แทน องค์กร บริหาร ส่วนจังหวัดลพบุรี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ และ ที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานเปิดการแข่งขัน ฟุตบอลประเพณี Lawyer'Cup ครั้งที่ 25 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีพ.ศ.
2567 ซึ่งจัดขึ้นณสนามกีฬาใจฟ้าอะคาเดมี่จังหวัดลพบุรี จากการกล่าวรายงานของประธานจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ได้รายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ทำให้เห็นว่าการพัฒนาด้านกีฬาฟุตบอลและกีฬาประเภทต่างๆของสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มีการพัฒนาเป็นที่พอใจ มิได้มุ่งเน้นแต่ผลชนะแต่ประการใด จุดประสงค์หลัก ที่สำคัญคือการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมแรงของนักกีฬาทุกประเภทในองค์กร และส่งเสริมความสามัคคีระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพทนายความแต่ละส่วนภูมิภาคของประเทศ ผมขอแสดงความยินดีต่อผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกท่าน และขออวยพรให้การแข่งขันฟุตบอลประเพณี Lawyer'Cup ครั้งที่ 25 และกีฬาประเภทอื่น ได้รับความสำเร็จตามเจตนารมณ์ที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันมุ่งหวังเอาไว้ และขออวยพร ให้นักฟุตบอลทุกท่าน ได้รับความปลอดภัยและประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหมายบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเปิดการแข่งขันณบัดนี้
ลำดับต่อไป